ค่ะครูบุรินทร์คะ ค่ะรีบมาหน่อยนะคะพี่ชะออนรอนานแล้วนะคะเนี่ยค่ะค่ะไฟแดงแล้วเลี้ยวซ้ายเลยค่ะค่ะ ค่ะค่ะครูบุรินทร์ค่ะค่ะ เฮ้ยครูบุรินทร์ก็
โอ้ยปวดหลังปวดหลังโว้ยปวดหลังอีหนูป้านั่งตรงนี้ได้ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะเชิญค่ะคุณลุงเอ้ยคุณคุณป้าค่ะ
คุณคุณป้าจ้าจ้าขอบคุณจ้าลูก
ค่ะ ค่ะค่ะ
นั่งแป๊บนั่งแป๊บ
ค่ะ
โอ้ย
คือคืออะไรคะสวดมนต์ทำไมคะ
ป้าเป็นหมอจ้ะ
หมอหมอด้านไหนคะ
หมอหมอ หมอดูจ้ะ
ไหวหมอดู
ป้ารู้นะหนูนี่เป็นครูใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย ใช่ค่ะ
เนี่ยดูแล้วเราก็ดูหน้าตามีเคราะห์นะ
หนูเนี่ยนะคะมีเคราะห์
ใช่จ้ะ
คุณป้ารู้ได้ไงว่าหนูมีเคราะห์
ดูจากสภาพหนูตอนนี้ก็ดูมีเคราะห์นะจ๊ะ แต่ถ้าอยากดูเนี่ยมันต้องดูให้ลึกๆมือจ้ะมือ
ค่ะ ดูมือเหรอคะ
ดูมือ
ค่ะค่ะ
ยื่นมือมาเร็วมามา
ค่ะค่ะนี่ค่ะ
หนู
ค่ะ
ที่นี่เขาไม่เล่นเท้ากันนะลูกนะ
อันอันนี้มือค่ะ
อ๋อมือเหรอจ๊ะ
อันอันนี้มือค่ะ
แหมสากเชียว ทาครีมบำรุงมานะเราอะ
นี่ค่ะอีแก่
ฮะอะไรนะจ๊ะ
ค่ะ อ๋อไม่มีอะไรค่ะ
อ่าจะจะเดี๋ยวหนูหลับตานะหลับตาหลับตา
ค่ะค่ะ ค่ะหลับตาค่ะ โอ๊ยคุณป้าคะมันจักรจีคุณป้า
อุ้ยไม่มีอะไรหรอกลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
คุณป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงนะมันต้องดูให้ลึกจ้า
ป้า ค่ะนานจังเลยค่ะคุณป้า
ลืมตาได้เลยจ้ะลูก
ค่ะอุ้ย อุ้ยไฟนะคะเนี่ย
ใช่จ้ะไฝ
ค่ะ
ไฝวิบากกรรมลูก
อุ้ยคุณป้าเชื่อไหมคะว่าพี่ชาออนอายุสี่สิบเก้าปีเพิ่งเคยสังเกตเพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยเวรกรรมมันบังตาอยู่กับเรามาสี่สิบกว่าปีเนี่ยไม่เคยจะมองจะดูเลยใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ใครเขาบอกว่าไฝบนฝ่ามือเนี่ย มีชะตาจะขาด
ชะตาขาดเลยเหรอคะ
ใช่จ้ะ
แล้วแล้วหนูต้องแก้ยังไงได้บ้างคะเนี่ย
จริงๆป้าก็แก้ให้หนูได้นะแต่ว่าพอแก้มันก็ต้องมีพิธีกรรมพอมีพิธีกรรมมันก็ต้องมีค่าครูกันสักหน่อยอะลูก
เอ่อเท่าไหร่คะคุณป้า
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองจ้ะ
คุณป้าแพงไปปะคะเนี่ย
ไม่แพงหรอกลูกพลิกชีวิตหนูเลยนะลูกนะ
โอ้พี่คิดลองดูก็ได้ค่ะมาขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
สแกนได้เลยลูก
ค่ะ ค่ะ ห้าเก้ากับ ห้าพันได้ไหมคะลดหน่อย
โอ้ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีอย่ามาต่อป้าเลยหนูนี่ป้าแก้ดวงหนูนะเนี่ย
อ๋อโอเคค่ะโอนแล้วนะคะ
โอเคจ้ะมามามา
ค่ะ
น้ำมนต์ลูกเดี๋ยวป้าจะแก้ให้นะลูกนะ
ค่ะ โอค่ะ
มามายื่นมือมาเร็วมา
ค่ะ
หลับตาลูกหลับตาแป๊บนึงนะหลับตาหลับตาหลับตาลึกๆลูกเดี๋ยวป้าแก้ให้
ค่ะหลับตาค่ะ ค่ะลึกๆค่ะ นานจังเลยคะคุณป้า คุณป้า
หนูอย่าทำเป็นเล่นอย่าทำเป็นเล่นพิธีกรรมสำคัญลูกแอบลืมตาได้เลยจ้ะ
เหม็นเนาะ
ลืมตาแล้วมอง
คุณป้า
อย่าขำให้มากลูกนี่พลิกดวงชะตาชีวิตหนูเลยนะ
คุณป้ามันหายไปแล้ว
หายไปไหมลูก
หายค่ะ
อืม
เฮ้ย คือห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันตัดกรรมวิบากกรรมหนูไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วลูก
คุ้มมากค่ะอุ้ยดีมากเลยอ่ะ
คุ้มจริง เนี่ย
โห
เดี๋ยวชีวิตหนูหลังจากนี้จะเจริญรุ่งเรืองปึ๊ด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 เลย
โหสาธุค่ะบาปบุญค่ะ
บาปบุญบาปบุญลูกเดี๋ยวป้าไปก่อนนะป้าปวดฉี่
ค่ะ
หูหลุดไม่ค่อยดีใช้งานบ่อยลูกเอ้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเนี่ยเห็นด้วยตาเนื้อเลยอ่ะหายวับไปกับตาเลยอ่ะโอ้ย
ทำอะไรครับเนี่ยคุณพิชาออน
อุ้ย คุณภูริน ยิ่งตัวเองยิ่งน่ากลัวอยู่มาไม่ซุ้มไม่เสียงเลยค่ะพี่ชอนตกใจหมด
แม่ แล้วผมจะมาเสียงดังทำไมอ่ะคนตั้งเยอะตั้งแยะอายเขา
นี่ ครูภูริน เมื่อกี้นะก่อนที่คุณจะมาฉันมีความเจ๋งในชีวิตด้วย
ครับ ความเจ๋งคืออะไร
เมื่อกี้นะมีคนมาตัดกรรมให้ฉันแล้วก็ดูดวงดูดวงให้ฉันนะตอนนี้นะชีวิตฉันจะเจริญเจริญรุ่งรวยเจริญร่ำรวยรุ่ง
นุ่งรวยเลยนุ่งรวยเลย
<laughs> เจริญรุ่งรวยร่ำรวย
นี่คุณจะเชื่อเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยมันงมงายเกินไปไหมโอ้ชีวิต
โอ้นี่คุณนอกจากคุณจะบูลลี่ฉันแล้วคุณยังจะไม่ฟังฉันอีกนะคุณอย่าพูดอย่าพูดว่ามันคือการงมงายมันคือการมูเตลูมันคือเครื่อง มันคือเครื่องที่ทำให้เราบันดาลอกบันดาลใจค่ะ
อืมทำที่ชอบมันก็ได้แต่ว่าอย่าเยอะเกินไปนะ มันจะไม่
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะบ้าไปแล้ว
ฉันโอนไปแล้วค่ะ
บ้าไปแล้วคุณพิชาออน
มันคือความสบายใจของฉันนะครูภูริน เนี่ยพอฉันโอนไปใช่ไหมมันตัดกรรมปุ๊บหลังจากนั้นฉันได้ได้กลับมาสิบเท่าเลย
โอ้ตาย อืม
เนี่ยคุณไม่เชื่อ
ใช่ผมไม่เชื่อไหนครูคุณอยู่ไหน
เอานั่นไงป้าคะป้าคะมานี่หน่อย
เอา
โอ้ยโอ้ยอะไรลูกลูกแป๊บนึงนะแป๊บมันเจ็บขาเนี่ยอย่าเรียกเร็วลูก
ป้า ค่ะ ค่ะนั่งนั่งเลยค่ะ
โอ้ย
สภาพแบบเนี้ยนะ
ค่ะแบบนี้เลยค่ะผิดทางค่ะผิดทาง
ได้จ้ะ
แม่ป้าก็ตลกซะด้วย คืออันนี้เป็นเพื่อนคุณครูของดิฉันเองค่ะคืออยากให้คุณป้าช่วยดูดวงแบบที่ดูให้ฉันตะเกียค่ะทำให้เพื่อนฉันหน่อย
ฮะดูดวงอะไรผมไม่ดูผมไม่เชื่อ
โอ้ยไม่เชื่อก็อย่าเชื่อจริงๆลองก่อน
เอาก็ผมไม่เชื่อไง
เออลองก่อน
ลองอะไร
เราเป็นครูใช่ไหมล่ะ
เนี่ยเห็นไหมคุณพิชาออนแบบนี้ใครใครก็พูดได้
นั่นไง คุณน่ะ
โอ้ยไม่เชื่อก็เอามือมานี่เดี๋ยวป้าดูให้มามามา
ทำไมครับเอามือไปทำไมครับ
ยื่นมายื่นมา เนี่ย มีปานในที่ลับใช่ไหมล่ะ
ฮะ
อุ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยป้ารู้ได้ไงอะ
ก็ป้าเป็นหมอดู
อุ้ย
โอ้ยแล้วปานนี่นะจะทำให้ชีวิตเราตกต่ำดิ่งลงเหว
ฮะผมไม่เคยบอกใครเลยนะว่ามีปาน ดิ่งลงเหวเลยเหรอ อ๋อถึงว่าเมื่อกี้ผมขับรถมาผมขึ้นสะพานผมไปถึงจุดยอดลงมาอย่างนี้เลย
นี่เรารู้ไหมล่ะถ้า
โอ้
ติดไฟแดงอ่ะรถจะไปไม่ได้นะเนี่ย
อุ้ย
ไฟแดงเหรอ
ก็ต้องอยู่นะสิ
เมื่อกี้ผมจอดไปตั้งสองไฟแดงป้า
เนี่ย เห็นไหมล่ะชีวิตเราอ่ะ มามาเดี๋ยวป้าแก้กรรมให้เองมา
โอ้ผมอยากแก้มากเลยครับต้องทำยังไงครับป้า
โอนสิลูกอยากแก้กรรมก็ต้องโอน
โอนครับได้ครับได้ครับโทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าห้าเก้าเก้าเก้า
เออ แป๊บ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 ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ ผู้หญิงเนี่ยห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่เองอ่ะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ฮะทำไมของผมแพงกว่าครูพิชาออนนะครับของเขาแค่ห้าเก้าเก้าเก้าเอง
เขาแค่แก้ไฝบนฝ่ามืออันเล็กนิดเดียวเราปานดำเท่าฝ่ามือ
อ๋ออ๋อจริงด้วยครับจริงด้วยหก
มันต้องแก้หนักเลยนะลูก
อ๋อ
เก้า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 เรียบร้อยครับป้าเรียบร้อย
หกเก้าเก้าเก้า อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยละ
แล้ว ถ้าผมอยากแก้อย่างอื่นด้วยผมต้องทำอะไรครับ
ไม่ต้องแล้วลูกตัดกรรมเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเหรอครับ
เรียบร้อยเลยโอนเสร็จปุ๊บตัดกรรมปั๊บเดี๋ยวนี้มันไฮเทคลูก
โอ้โห
โหสุดยอดเลยครับป้า
โอ้
สุดยอดสุดยอด
อืม
อืมไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวป้าไปก่อนนะลูกนะโอ้
โอ้
โอ้
ย
ค่ะค่ะ
สาธุครับป้าสาธุ
สาธุค่ะสาธุ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับที่มา
แป๊บนึงนะ
คุณป้า
ตัดกรรมให้ผม
แป๊บนึงป้ามีของแถมให้หนูด้วยลูกนี
โอ้ย
่
โอ้มันคืออะไรครับ
ถ้าอยากพูดดีวาจาเนี่ยอมไว้สักหัวหนึ่งลูกอมไว้
แล้วแล้วถ้าพูดแล้วยังไม่มีใครเชื่ออีกครับ
สักครึ่งหนึ่งลูกเห็นไหมเนี่ยสักครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอครับ
ครึ่งหนึ่งเลยลูก
ผมไม่กล้าใช้เลยครับป้า
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเก็บไว้ใช้เอง
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรของฟรีผมชอบผมชอบ
แต่ป้าใช้บ่อยนะเนี่ยอันเนี้ย
ขอบ ผมก็อยากลองใช้เหมือนกันครับป้า
อืมดีแล้วดีแล้วเอองั้นป้าไปก่อนนะลูกหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณป้าค่ะ
หวัดดีจ้า
สาธุครับสาธุ
ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุบุญค่ะสาธุบุญค่ะลูกขอบคุณจ้าขอบคุณนะ
อืม
ค่ะค่ะ
ขอบคุณนะ
ครูภูรินโคตรแม่นเลยอ่ะฉันว่าของฉันแม่นแล้วนะของครูภูรินแม่นกว่าอีกอ่ะเขารู้ได้ไงว่าคุณมีปานที่หลังอ่ะ
จริงผมไม่เคยบอกใครเลยนะ
อุ้ย
อืม นี่เราจะไปหาครูแม่นๆจากแบบนี้ได้จากที่ไหนอีกเนี่ยสาธุจริงๆครับป้าสาธุครับป้าอุ้ย
โอ้ครูภูริน
ครับ
คุณแต่งตัวอะไรอ่ะ
ชุดสอนครับ
หันหลัง
อืมทำไมอ่ะ
เด็กหลับตามาก็รู้ว่าคุณมีปาน
เอ้าจริงด้วย
พวกเราโดนหลอกแล้วเนี่ย
เอ้า โดนหลอกเอ้าอีป้าเอ้ยหลอกกันทำไมวะเอาสากคืนไปเลยปะ
ดีนะ ฉันฉลาดกว่าคุณอ่ะฉันแต่งตัวมิดชิด โดนน้อยกว่าคุณตั้งพันหนึ่ง
แกเมื่อวานแกได้ไปนั่นปะ
ไปไหน
งานที่จัดที่ แถวแถวเนี้ย ที่สวนนั่นน่ะ
ไม่ได้ไปอ่ะ
อุ้ยแกไม่ได้ไปเหรอแกโคตรพลาดเลยอ่ะ
ที่มันมีของกินอร่อยอร่อยปะ
ใช่ อร่อยทุกอย่างเลยฉันไปลองกินมาแล้วแกโคตรพลาดเลยอู้
เดี๋ยวรอบหน้าก็ได้ไม่ไม่ซีเท่าไหร่อ่ะแบบ
ไม่ไหว อืมอย่าลืมแล้วกัน
เมื่อคืนติดดูนางงามด้วยไง
อ๋อ
อุ้ย ยืนขึ้นเร็วยืนขึ้นเร็ว กู <laughs> Morning teacher
Good morning teacher
Good morning student. How are you?
I'm fine thank you and you
I'm fine thank you and you
I'm fine. Sit down.
Thank you teacher
Thank you teacher
นี่เป็นเด็กก็ต้องทำความเคารพผู้ใหญ่นะลูกนะ เป็นเด็กดีนะพวกเราเนี่ย วันนี้เราจะมาเรียนหนังสือนะคะ ภาษาอังกฤษเรื่อง Present Simple Tense เดี๋ยวจดตามครูบนกระดานนะลูกนะ วางของก่อนนะ
อุ๊ย มีคนโทรมา ฮัลโหลฝ้าย เออ ได้ดูเหมือนกันใช่ป่ะมิสไทยแลนด์เวิลด์ว่าที่ขนมมงอ่ะโคตรดีใจเลยอ่ะคือแบบเชียร์มาหลายปีแล้วไงประเด็นอ่ะแล้วคือแบบเออเราเป็นคนที่เราชอบด้วยอ่ะแล้วเราก็
นี่ไม่คุยโทรศัพท์กันสิคะ
ปูลิน
อะไร
ปูลิน
ไม่ใช่
คุยอ่ะหนูอ่ะเรียนไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ไม่ใช่
นายภูรินทร์
ไม่ใช่ผม
ไม่คุยโทรศัพท์สักวันเนี่ยครูขอได้ไหม
ไม่ใช่ผมผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอาจารย์
เพื่อนเขาก็ยืนยันว่าเธอเป็นคนทำ
เอ้าไอ้ Atom
ก็ได้ยินจริง
จดตามจดตาม เดี๋ยวเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดไม่ได้นะ จดตาม
ขออนุญาตค่ะ
เว้ยมาเลยลูกมาเลยมาเลย นี่มามา นี่เพื่อนใหม่ของนักเรียนนะจ๊ะ เขาเป็นเด็กใหม่เพิ่งย้ายมาจากกรุงเทพวันนี้ แนะนำตัวเลยลูกแนะนำตัว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราชื่อมนัสนันประกาศนะคะ ชื่อเล่นชื่อกิฟต์ค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
วายแก่จังเลย
เรียกง่ายๆว่า
กิฟต์ค่ะ
เพื่อนสนิทเรียก
ๆอีแก
อีแก่
ได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีหวัดดี
มาเดี๋ยวทำต่อนะ แล้วเดี๋ยวทำแบบฝึกหัดได้เลยนะลูกนะ
ทำไมแกโตเร็วจังอะ ปูลินปูลิน รับน้องสักหน่อยดิป่ะ
อย่าเลยเพื่อนเพิ่งมาวันแรกสงสารเพื่อน
เฮ้ยแล้วแกจะเป็นพ่อพระอะไรวะ เดี๋ยวฉันทำคนเดียวก็ได้ กิบกิบ
หืม
ยืมปากกาแท่งนึงดิ
เรามีแท่งเดียวนี่
อะไรนะ
เรามีแท่งเดียว
อะไรนะ
เรามีแท่งเดียว
เฮ้ย ใครคุย
พี่กิบ กิบ
นางสาวกิฟ
กิบ
มาถึงวันแรกก็คุยเสียงดังเลยนะลูกนะ คนที่นี่เขาไม่คุยกันนะลูก เขาทำแบบฝึกหัด
จริง
ค่ะ ขอโทษค่ะ
เออ
อีกสักหน่อยดีปะ
เดี๋ยวครูก็โมโหกันพอดีอย่าหยุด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 
โอ้ สนุกจะตายฉันทำเอง
อืม
อุ้ย
สภาพ
โดนนี่
ชิบหายละกู
กูก็ไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ใครโยน ครูถามว่าใครโยนใส่ครูเอ่ย
กิฟ
หนูไม่
กิฟทำอีกแล้วค่ะ
หนูหนูไม่ได้ทำนะคะ
นางสาวกิฟ มาวันแรกเนี่ยก็กำเหิมเลยนะ <laughs> เนี่ยโยนของใส่ครู ออกมายืนหน้าห้องเลย
แต่แต่กิฟไม่ได้ทำจริงๆนะครับครูผมเห็นอยู่
จริงค่ะครูเชื่อเขานะคะ
พวกแกก็เข้าข้างกันนะดิเห็นว่าเป็นเด็กใหม่หน่อยก็
เอา
อนุโลมอ่ะแบบนี้มันอนุโลมไม่ได้นะคะคุณครู
เอาหนู
จริง
หนูไม่ได้ทำ
มันลอยมาหาครูเองมั้ง ฮะมันต้องมีคนนี้ ครูต้องทำโทษยังไงดีคะนักเรียน กี่ทีดีเนี่ย
ตีสามทีค่ะ
โอ้โห
สองสองก็ได้ค่ะสงสารเพื่อน
สามบวกสองได้เท่าไหร่นายภูรินทร์
สามบวกสอง ได้สองมั้งครับ
ครูให้คิดดีๆคณิตศาสตร์เนี่ยครูสมพรเขาสอนมาเอาใหม่สามบวกสอง
ห้าก็ได้ครับห้า
ครูจะตีเธอห้าทีโทษฐานโยนของใส่ครู กำลังหัน
แต่หนูไม่ได้ทำนะคะอาจารย์หนูยังนั่งจดอยู่เลยอ่ะ
เพื่อนเขาก็ยืนยันว่าเธอเป็นคนพูดแล้วคนที่นี่เขาไม่โกหก
จริง
อุ๊ย ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหวังว่าเธอจะไม่ทำอีกนะ
ได้ค่ะ โอ้ย
กลับไปนั่งที่ได้ เดี๋ยวทำต่อเดี๋ยวทำต่อเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูแต่งตัวแป๊บนึงลูก
เจ็บไหมอ่ะเจ็บไหม
โดน
เดี๋ยวครูกลับมา
โดนแน่
ระวังตัวไว้ไอ้ Atom เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเด็กใหม่
ไม่เป็นไรใช่ไหมแก
ไป
มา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  อืม จะสอนต่อแล้วโทรศัพท์ใครดัง
ของของบุรินทร์หรือเปล่าคะอาจารย์
ขอไม่ใช่ของอาจารย์นั่นของนั่นแหละครับ
ของครูเหรอ
ใช่
ว้ายของครูจริงด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
รับไงอะลูก
กดสีเขียวๆอะค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะอย่างนั้นเลยค่ะใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อโอเคสวัสดีค่ะอ๋อยว่าแล้วเสียงคุ้นๆสวัสดีค่ะท่านผอ
ผอโทรมา
โอ้ยอ๋อกิฟค่ะกิฟ อ๋อกิฟมาแล้วค่ะอยู่หกทับสองค่ะ อ๋อได้เลยค่ะท่านผอเพิ่งเจอพรพวิทย์เองค่ะ ได้ค่ะได้ ตอนนี้เลยเหรอคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ นางสาวกิฟ
ค่ะ
ท่านผอเรียกเธอน่ะ
โอ้ข่าวเร็วเร็วทั้งเสียงดังทั้ง โยนกระดาษใส่อาจารย์อีก
นี่มานี่เลย ที่นี่นะ ถ้าใครเป็นเด็กดี จะดังมาก เรียนต่อลูกเรียนต่อเดี๋ยวเขากลับมา
ครูพรทวิทย์คะ
ว่าไง
พ่อไม่เรียกหนูนี่คะ
พ่อเธอคือ
ผอ
พ่อไม่ได้เรียกเธอ
เรียกครูอะ
เอ้าแกเป็นลูกผอเหรอ
ใช่
เอ้า จริงเหรอเนี่ยไม่เห็นรู้เลย
โอ๊ย ครูไปก่อนนะลูกนะ
ไปไปไหนอะครับครู
ครูโดนย้าย ขอให้พวกเธอคิดถึงครูนะ
เอ้า ฮะ
โอ้ บุริน
เอ้าแล้วเก็บของแล้วไหม
เราไปก่อนนะ
ไปไหน
หาโรงเรียนใหม่ดิ
เอ้า
ถ้าเราไม่อยู่ คิดถึงฉันด้วย
ฮะ อะไรวะ ไปไหนกันเนี่ย
กิฟกิฟกิฟลูกกิฟ
คะ
ไปไปช่วยครูหน่อยบอกพ่อเธอว่าอย่าไล่ครูออก
ฮะ อะไรวะ เอ้า เอ้า ไปกันหมดเลยเหลืออยู่คนเดียวทำอะไรดีวะ เรียนต่อดีกว่า